คลิป3มาแล้วครับ เสี่ยแป้งคราวนี้ อัดคลิป ซัดศาลตั้งแต่ศาลฎีกาลงมากระทั่งถึงศาลจังหวัดพัทลุง
ค่ะ กวาดหมด
คำที่แรงๆก็คือเอาอะไรคิด ไม่ต้องเขย่าขวดเสี่ยแป้งนาโนดคือใคร
ค่ะ รู้หมดแล้วค่ะ
และ ยิ่งไม่ต้องเขย่าขวดเสี่ยแป้งเจอวิบากกรรมอะไร
ค่ะ
ประเด็นร้อนที่ทั้งสังคมติดตามอยากจะรู้ว่าฉากจบมันจะจบอย่างไรมันคือเรื่องอะไรไม่ต้องเขย่าขวดให้เสียเวลา เอาเป็นว่าทั้งสังคมรอด้วยใจจดใจจ่อ
ค่ะ
รอว่าคลิป3เสี่ยแป้งจะออกมาเมื่อไหร่
จะออกมาเมื่อไหร่ บอกเมื่อวานปุ๊บ เมื่อค่ำดึกเมื่อคืนก็ออกมาเลยทันทีค่ะ
ปรากฏว่ากลมๆนะสัก5 ทุ่มเมื่อคืน
ใช่ค่ะ 29 พยนี่ 30 นะ เมื่อคืนนี้เอง
กลางดึกเมื่อคืนตอน5 ทุ่ม คลิปที่3ของเสี่ยแป้งก็ปรากฏตามนัด
ใช่ หลายคนรออยู่รอว่าจะมาลุ้นเนี่ยมาวันไหน
ไปฟังกันสักนิดสิครับฟังไม่จบนะครับเอาบางวรรคบางตอนเชิญครับ
เชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับเนี่ย อีกคลิปนึงครับนะที่ผมมีอีกเรื่องนึงคือเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของ ศาลนะครับ ผมอยากจะเรียน ประธานศาลฎีกา ศาลอุทธรณ์และก็ศาลชั้นต้นของจังหวัดพัทลุง ผมตอนนี้ตัวคดีครับผมผู้เดียวที่ไม่ได้รับการประกันตัว ผมถามว่าคนอื่นจะรู้ว่าตัวคดีพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ได้ประกัน สาเหตุได้กับที่ได้ประกัน แล้วคนอื่น เขาก็ได้ประกันหมดแต่ผมคนเดียวไม่ได้ประกันตัวเพราะผมถูกกลั่นแกล้งใช่ไหมครับมีปัญหากับเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วผมอยากถามว่านั่นครับวงเงินนั้น ว่าไงก็ประกันตัวกับผมนี่ทำธุรกิจ ซื้อรถมา ติดเด้เราไปกู้ มีอยู่ร่วมรถนุกก็แจ้งความอยู่ไม่ได้ตรง ขึ้นรถไอ้กับลูกกา รมไอ้ก็ไม่เท็จเพราะว่าต้องเจ๊งครับเพราะผมไม่อยู่ ธุรกิจต้องเจ๊ง ซึ่งผมตามเลยกับการ
เอาละครับ ความยาวของคลิปกลมๆก็คือ5 นาที
ค่ะ
เปิดหมดเห็นจะหมดเวลารายการซะก่อน
เอาประเด็นเนื้อดีกว่าที่เราจะหยิบยกมา
โอเค เราจะ หยิบบางวรรคบางตอนในคลิปเมื่อสักครู่ เริ่มจากข้อความที่1ครับ
ข้อความนี้ค่ะ อยากกราบเรียนประธานศาลฎีกา ศาลอุทธรณ์ ศาลชั้นต้นจังหวัดพัทลุง ผมเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ประกันตัว คนอื่น จรวด ทำไมได้ประกัน สาเหตุอะไรที่ได้ประกัน เสี่ยแป้งนาโนดกล่าวไว้
กลางดึก
29 พย.ใช่
29 พฤศจิกายน
ค่ะ
อีกหนึ่งข้อความ
ท่านมีความเป็นธรรมไหม ดุลพินิจของท่าน ดุลอะไร ผมถามว่าดุลอะไร เอาอะไรคิดครับ ที่ไม่ให้ประกันตัว
สรุปคลิป 3 ซัดศาลเต็มๆไม่ให้ความเป็นธรรม ดุลพินิจของท่านดุลอะไรผมถามว่าดุลอะไรและท่านเอาอะไรคิด ที่ไม่ให้ประกันตัว
ค่ะ
คลิป 3 จัดเต็ม ศาลยุติธรรมไล่เรียงกันตั้งแต่กราบเรียนท่านประธานศาลฎีกาลงเรื่อย กระทั่งถึงศาลชั้นต้นจังหวัดพัทลุง
กระบวนการยุติธรรมสะเทือนค่ะ
แรงนะ จำได้ใช่ไหมครับว่าคลิป 1 คลิป 2 เสี่ยแป้งตั้งธงซัดใครตำรวจอัยการบอย
ค่ะ
คลิป 3 ซัดศาลตรงๆเต็มๆศาลเท่านั้น
ศาล ค่ะ
ข้อสังเกตประการต่อไปฉากหลังของคลิป 2 และฉากหลังของคลิป 3 เมื่อสักครู่
ที่เดียวกัน
สังเกตไหมครับน่าจะอัดคลิปจากสถานที่เดียวกันหรือเปล่า
แสดงว่าตอนอัดคลิป2อยู่ที่ไหนตอนอัดคลิป3ก็ยังอยู่ที่นั่น
น่า
ค่ะน่าจะคาดว่า
จะ เราตั้งข้อสังเกตไอ้บานประตูสีแดงๆไง ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ